สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mighty Number ไนน์ นะฮะ โอเค ทีนี้มีคนบวชเบอร์ สี่กับเบอร์หกนะฮะ ขอดูนิส เหมืองแร่กับหอวิทยุ ไก่จิกเด็ก ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอ่ะ เบอร์สี่ โอเค
よし、準備は オーケー。よし、
อืม
準備は。
โอเค ทบทวนปุ่มก่อน ไม่ได้เล่นนาน
マイティナンバーフォー、ミックの反応が最後に確認された地点に到着しました。
今は信号が途絶えてしまう。
โอ้
もしかすると彼はもう。
อะไรเนี่ย
あいつはそんなやわなやつじゃないさ。ベック、注意して探してやってくれ。
ลงไปได้ไหมเนี่ย ทางขวาคืออะไร อ่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้โห It a trap
警告、ベックとの通信状況が悪化しています。このまま進むと通信が途絶える恐れがあります。
มันคือกับดัก
つまりミ
จ้า โอ้โห
警告、ベックとの通信状況が悪化しています。
โอเค
このまま進むと通信が途絶える恐れがあります。
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
つまりミックはその先にいる可能性が高い。問題ない。そのまま進むんだ。ベッ
เชี่ย
クはその先にいる可能性が高い。問題ない。そのまま進むんだ。
โอ้ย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 
はい、わかりました。
เอ่อ อี ครับ ขอบคุณครับ
警
博士、はい、わかりました。やってやる。
โอ้ เอ้า โอ้โห อะไรเหรอ อะไรกัน โอ้โห
博士、聞こえますか、博士。行かなきゃ。ミックを探すんだ。
อืม ขวาหรือซ้าย อืม ทางนี้ก่อน โอเคฮะ What? มีกี่อันนี้ข้างล่าง โอเค โอเค ลงยังไงเนี่ย อัพ เออ ยังไงวะเนี่ย อะไรเนี่ย โห เสียงดังมาก โอ้โถเอ้ย บ้าจริง เออ ห้าวอ๋อต้องเกาะไป โอ้โห โอเคฮะ มาอีกแล้ว เออ โอ้ โอ้ โอเค ยังไงอีก อ๋อนี่บอสเหรอเนี่ยอ๋อขอบคุณครับ
よかった、無事だったんだね。博士の言った通り。暴走してる。だったら
มิก เป็นไงบ้าง นายด้วยเหรอ
僕が止めなきゃ。
งั้นฉันขอโทษนะมิก
博士が僕に任せてくれたんだから。
ฉันต้อง ทำลายนายซะ อ่ะ อ๋อไม่เอาละ อุ้ย โอ้ โอ้ย เออ ไม่ไม่ควรใช้ฮะ โอเค ก็ดูดีดีดิ
やめてよミック。博士だってミックが帰ってくるのを待ってるんだよ。ミック。
<laughs> มิกมิกคือมิกคือ โอเค
うろちょろするからこんな目に遭うんだ。
รอบนี้เอาจริงแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา โอ้ย โอ้ย อึ๊บ
やめてよミック。博士だって
ยิงไม่เข้า
来るのを待ってるんだよ。ミック。
มิกึมิกึ มิกึมิกึ มิกึ มิกึมิกึ มิกึ มิกึ
お願いだ、正気に戻って。
ベック、
เบค
現場は危険だって言ったろう。
ทำไมเบคมาที่นี่มันอันตรายนะ ตกลง เราฆ่าหุ่นได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันไม่ระเบิดอ่ะมันก็เลยดูเหมือนฆ่าไม่ได้ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย อ๋อปวดหัว
なんだってんだこの暴走の仕方は。パターンが点でバラバラじゃないか。
ไม่เข้าใจเลยทำไมชื่อไทสันอยู่เบื้องหลังสิ่งนี้
対象の正常化を確認。ドクターホワイト、追加のデータを転送します。
กำลังคำนวณอยู่ค่ะท่านศาสตราจารย์
そういえばコールは暴走せずに済んだの。
แป๊บหนึ่งนะซันด้า
まあ、メンテ中でたまたま電源を落としていてね。動いていないロボットはさすがに暴走させられなかったみたいだよ。
ああ、なるほどな。動いていないロボット。まさか、いや、そんなことは。うん。
หุ่นโดนปิดระบบหมดเหรออืมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
どうしたウィリアム。
นายมีทฤษฎีเลยไหม
そうだ、暴走しないといえばベックだって。
แล้วทำไมเบคไม่เป็นกับเขาด้วย
サンダー博士、次はどこに向かいますか？
おっと、
อ่าผมจะไปไหนดีครับ
ちょっと待ってくれよベック。
อ่าเบคแป๊บหนึ่งนะ
いいかウィリアム、君の悪い癖だ。
เราค่อยคุยกันต่อแล้วกัน
あまり一人で抱え込むんじゃないぞ。
คืองงครับว่า
ぐずぐずしちゃいられない。
ทำไมเบคไม่เป็นอยู่คนเดียว
僕らの手で。
新しい私の作った。
เอาละ เมื่อกี้เลือกสี่ไปก่อนรอบหน้าเป็นหมายเลขหกแล้วกันฮะ โอเคแล้วต่อจากหกจะเป็นอะไรดีต่อจากหกก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้าแล้วก็แปดครับหนึ่ง ห้า แปดเอาอะไรดีโอเคขอบคุณที่รับชมครับแล้วก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับถ้าชอบตามตอนตอนหน้านะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ